สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม MyDUMMy นะครับแล้วก็รายการ ส่องโปรครับ อันนี้เป็นแบบ หนึ่งหนึ่ง นะครับ สีน้ำเงินนี้เป็นคุณ Dark Need นะครับแล้วก็สีเขียวเป็นคุณเทนนะฮะเป็นยูริครับเจอกับสหรัฐอเมริกาฮะตอนนี้สร้างมาแล้วครับ อ่าลงคนครับลงคน นะครับหรือบาแหลกนั่นเองนะครับ อ่ามาแล้วเว้ย อ๋อแหลกแล้วครับ ไม่แหลกนะ เขาบอกว่าแหลกนะครับ ตอนนี้ยูรินี่เอามาแล้วครับมนุษย์เพลิงครับมนุษย์เพลิง เจอกับซูเปอร์ด็อกครับ ไหวเปล่ามาแล้วครับซูเปอร์ด็อกเจอครับเจอมนุษย์เพลิงเผาครับวิ่งมาด้านบนอีกตัวหนึ่ง อืมดักทางไว้แล้วครับ รถแรงมาแล้วคันหนึ่งคันครับ อันนี้ก็เป็น <laughs> แรงงานทาสครับผม <laughs> ยูริ หาเงินได้ไวมากเลยนะ อ้าวมาแล้วครับสหรัฐอเมริกา นะครับ ต้องขึ้น Air Force กันก่อนแล้วครับเพื่อที่จะได้ พ้นลมนะครับ ยูริตอนนี้ก็มาแล้วครับลงรถนะครับลงรถ อันนี้ยังครับซิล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 มาแล้วครับมาแล้วครับ อ้าวมาแล้วไอ้ปืนกลสองบังนี่ยังไร้กานะ แอบซ่อนไว้ที่ต้นไม้ออกมาเข้ามาเจอครับ เจอบังเกอร์ อืม Rocketeer ครับ Iron Man Iron Man สองคนสองคันมาแล้วครับสองคัน magnet ครับ magnet ครับ ซิลครับซิลมุดน้ำมาแล้วครับซิลมุดน้ำมาแล้วเจอครับโอ้โหหลบไม่พ้นโดนไป อืมและดูรายการครับไฟฟ้าหมดครับ มี Prism Tank มา เนี่ย Prism Tower เนาะ Prism Power มาแล้วครับยูริตอนนี้ มีอยู่สองโรงแล้วนะครับเอาคนเข้าไปในโรงไฟฟ้านี้ได้พลังงานเพิ่มนะครับสำหรับยูริ สามแล้วครับ ลงมาแล้วลงมาแล้วผลล่มครับโดนสอย ผลล่มโดนสอยว่ายังไงเก็บเรียบครับ รถยูรินี่แรงนะแต่บางครับ แกยังไงครับสหรัฐอเมริกา Rocketeer มาแล้วครับหนึ่งฝูง ฝูงแมลงวันแมลงหวีครับ เอา เสียงอย่างนี้ก็คือยูรินั่นเองนะฮะ ไวรัส ไอ้รถคันนี้นะมันยิงมันมากเลยนะฮะ ยิงจังหวะแรกนี่คือแบบตีสักพักรัวฟีดเลยนะฮะ <laughs> แมลงวันนี่ล่วงเป็นว่าเล่นแล้วฮะ เอาโดนอะไรเนี่ย อ๋อ ไอ เอฟ วี ครับ อ๋อการซื้อรถรถแร่นะฮะถ้าซื้อแบบนี้มันจะผมคิดว่ามันไม่คุ้มทุนเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเราซื้อโรงรถแร่มาแล้วเราก็ขายเนี่ยฮะเราจะได้เงินกลับคืนมาด้วยนะครับ แล้วเราก็จะได้รถฟรีมานะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่ผมดูเขาเล่นมานะฮะ ผมก็แอบดูเขานั่นแหละ อืม สีเขียวครับ ตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ย น่าจะเป็นต่ออยู่นะดูแล้วเนี่ยฮะรถแร่มาละสี่คัน ผลลมเราอยู่ในชั้นสามนะครับ โอ้มาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยอ้อมมายิงแมลงวันครับล่วงไปหมดแล้ว เอาไงดีเอาไงดีไปยิงรถแร่ครับ ถ้าจะเข้านี่ก็ได้แล้วนะผมว่าเนี่ย อ้อมมาเลยครับ ฝั่งนี้โดนครับโดนครับ ไวรัสสองเงาครับ โอ้โห โอ้โหโดน เก็บเรียบแน่อย่างเงี้ย เอาโดนครับไวรัสโดนยิง มาแล้วเว้ยจาน ยู เอฟ โอ <laughs> โอ้ยไอจาน ยู เอฟ โอ นะครับ เสร็จยศสามไปแล้ว เกมตอนนี้ไม่ต้องพูดแล้วฮะ เทมาทางฝั่งคุณเทนนะครับหรือยูริ เพียบเลยนะครับรอเวลาบุกเท่านั้นเองผลลมยังขยันขยันลงมาฮะ โอ้โห เสร็จครับเรียบครับ ไฟฟ้าครับ พร้อมกับ รถแสงเราหรือปิซึมแทงนะฮะปิซึมแทง ตอนนี้เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีเออสี่นาทีครับพูดผิดนะฮะขออภัยด้วยครับผ่านไปสี่นาทีครับ สีเขียวนี่น่าจะแบบ ได้เปรียบไปเยอะเลยฮะตอนนี้ อืม รู้สึกทางฝั่งสีน้ำเงินนี้ จะเติมทางฝั่งปิซึมแทงนะครับรถแร่มีทั้งหมดอยู่สี่คันครับ หาเงินกันเต็มที่ครับ Not Pro <laughs> โอ้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ ก็ใครที่เข้ามาผมก็ถือว่าโปรหมดเลยฮะ ว่ากันไปวัดกันที่ฝีมือใครโปรไม่โปรไม่รู้ ถ้าเล่นเป็นก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ มีครับ spy หรือเปล่าเนี่ย spy หรือเปล่าเนี่ย มี spy ครับ เนี่ยมาละ ยูริพราม มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้ำเงินบอกแหลกครับ แหลกยังไงทำไมผมไม่รู้สึกแหลกจังฮะ หรือว่ามันแหลกเฉพาะเขาเหรอ ปีซึมแทงถ้าออกมาอย่างนี้เสร็จอย่างเดียวเลยนะฮะเนี่ย ยูรินี่ไปแล้วครับลอยไปแล้วยึดขายอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วฮะ เรียบร้อยนั่นไงขาย โดนเสร็จไปทางนี้ก็บูกันแล้วฮะ ตูมตามตูมตามตูมตาม อือหือ โดนยึดไปหมดครับ ถ้าฝั่งสีเขียวปิดเกมก็คงจะจบแล้วผมดูอะไรเนี่ย แต่ยังครับยังฮะยื้อเวลาไปนะครับ ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยสีเขียวนี่น่าจะไม่ธรรมดาครับ ยูริเจอยูริไหมว่างั้นนะเออมีครับท้ากันไปแล้ว เออโอเคครับ
Player defeated.
โอ้โหยอมแพ้ครับผมคิดว่าน่าจะมีเกมที่สองนะฮะอย่างเงี้ย คุณเทนครับชนะไปฮะเกมแรกมาครับ ยกที่สองครับ กับส่องโปรฮะ ดาร์กนิสสีเหลืองครับกับสีฟ้าคุณเทนครับ ยูริปะทะยูริครับเกมแรกนะครับคุณเทนชนะไปนะครับ บอกว่าเฮ้ยสหรัฐกับยูริไม่ไหวนะมาต้องยูริยูริเหมือนกันไปเลย <laughs> จัดไปครับ ส่องโปรครับส่องโปร เดอะฮักครับเจอมนุษย์เพลิง เดินสวนกันตรงนี้ทักทายกันหน่อยอ้าวโดนทุบครับหนึ่งดอกครับ จัดไปครับมุกเดิมนะฮะสามคนมาเดินดักส้มตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปด้านบนอีกนะครับ พยายามจะเปิดแมปครับมนุษย์เพลิงมาเป็นฝูงเลยครับ อ่ามาแล้วเว้ย Getting Cannon Getting Cannon โอ้โห โอ้โหน่าจะไม่ธรรมดาฮะลงเรือเลยครับ ลงเรือแล้วครับ ลงเรือไปแล้ว ว่ายังไง อือหือ มาแล้วเว้ยเฮ้ยลงเรือนะครับเล่นเรือครับขี่มาดื้อๆเลย ขี่มาทำอะไรครับเปิดแมป ขี่มาเปิดแมปเลยนะฮะ เอาไงครับฝั่งนี้เหยียบเลยครับโอ้โห ขี่มาเปิดแมปนะฮะเนี่ย เอาเรือมาเปิดแมปครับ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา ไล่เหยียบ โอ้โห คุณเชนครับ เหยียบครับตัดกำลัง มาแล้วเนี่ย เอายังไงครับแหกไปหนึ่ง โอ้โห ไม่ธรรมดาครับไฟฟ้า โอ้โหจะต้านยังไงล่ะครับล่องหนด้วยนะเรือเนี่ย ไปแล้วครับบูมเมอร์นะฮะชื่อมันเหรอ จบข่าวครับแบบนี้ ผมคิดว่าน่าจะจบข่าวแล้วฮะ ไม่ธรรมดาครับ โอ้โห not pro ครับ คุณเทนบอกว่า not pro อือหือ คุณดักนิดว่าไงเคว่างั้นนะครับ โอ้โห เอาไงล่ะฮะงานนี้ ยิงกันเพลินเลยครับ ไหวหรือเปล่าสู้ครับ ต้องสู้ฮะฝั่งนี้เติมอะไรบ้างขนแร่มาอย่างเดียวเลย อืม เกตติ้งทำงานหนักแล้วครับเกตติ้ง ยิงมาแต่ละดอก ล่วงครับ รอเผาฮะ สู้ครับสู้ครับ เกตติ้งมาสองแล้วครับตอนนี้ ขายครับขายลงเรือ เจาะไม่เข้าก็เลยขายนะครับ ถ้าเป็นผมนี่คันแรกไม่เข้านี่ต้องมาแหละคันที่สอง <laughs> สามแล้วครับเกตติ้ง ยิงกดดันไปครับเอาครับเอาเรือกลับแล้วครับตอนนี้ ทางฝั่งนี้มีอะไรครับ มาแล้วครับ Battle Lab ลงรถมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ยังครับ สร้างแนวป้องกันนะฮะการต่อสู้ทางอากาศยานอยู่ครับ แล้วก็มียูริครับมาสองคน ลงรถมาครับเติมขึ้นมาแล้ว ความได้เปรียบนะอยู่ทางฝั่งขวาครับ ยูริพาม มาแล้ว มาอีกแล้ว ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ครับ บังไฟก็ทำงานอย่างเต็มที่แมกเนตก็มาจอบอยู่ที่ชายหาดแหมพูดตกลาวซะแล้ว แมกเนตก็ลาดตระเวนครับ มาฮะตรงนี้สอยก่อนหนึ่งดอกครับแยบไปเบาๆ อืม รถแร่สองครับ ทางด้านทางฝั่ง สีฟ้านี่ รุ่งเรืองครับเศรษฐกิจ จานบินมาอีกแล้ว เอาไงครับ แก้โดย ไอ้ Getting Tank นะฮะ Getting Tank มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหมากันเต็มเลยครับ จัดของหนักให้เลยฮะ <laughs> เอาไงดีครับลูกพี่ คุณดาร์กนิส ยูริครับยูริยูริมาแล้วยูริหอ ของเขาเองโดนครับ กายล่างเอพีเดอร์ฮักครับวิ่งใส่ Getting Tank เอากลับบ้านตัวเอง โอ้โห เอากลับบ้านตัวเอง ยู เอฟ โอ เอ้ย แมกเนตเอ้ย หาตัง มาสเตอร์มงมาสเตอร์ไมล์มาหมดนะฮะเอาไงครับทางนี้ โยกครับ โยกไปสอย สู้ครับ โอ้โหเอามาหาตังอย่างเดียว ยูริ ว่ายังไงยูริ ลาดตระเวนอยู่ป่าละเมาะนะครับ ยู เอฟ โอ เข้ามาแล้ว โอ้โห ขุดอย่างเดียวเลยฝั่งนี้ รถแร่ทั้งหมด หกคันครับการเงินก็จะคล่องหน่อยนะฮะ ฝั่งนี้มีแค่สามครับ เติมขึ้นมาตรงนี้ก็จะโดนไอ้ mastermind เอา mastermind วิ่งเข้ามา เรารอถอยๆครับตรงนี้ ฝั่งนี้นี่มาเต็มหมดแล้วครับ ผ่านไปหกนาทีครับเกมนี้ หกนาที ไอ้นี่ก็ขนเอาคนไปอย่างเดียวเลยครับผม ขนเอาคนไปนะ ผลิตเอาเป็นเงิน อืมพีเดอะฮักผม เล่นกับ ทาสขุดแร่นะครับ <laughs> ทาสขุดแร่ของผม คนขุดแร่ครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับผม อืม สู้ลำบากนะครับผมดูแล้วเนี่ย สีเหลืองนี่น่าจะสู้ลำบากแล้วครับ เงินตอนนี้ก็ สองพัน ครับ สามพัน ครับขึ้นมาเรื่อยๆโดนบีวานไปอีกหนึ่งดอก อืม มันเจ็บจี๊ดจี๊ดครับ บังไฟมาอีก สองโอ้โห นิ่งเลยครับสงบนิ่งเลยตอนนี้ โอ้ยหนักแล้วครับจังหวะนี้ ไม่ยิงแล้วอย่างอื่นเน้นไปที่คนเลยแล้วกัน โจมตีไปที่ แหล่งเงินครับยูริ มาแล้วยูริสะกดจิต ฆ่าทิ้งเลย โอ้โห เอาไงครับยิงกันเอง โอ้โหสามเลยครับตอนนี้ ต้านยังไงไหวจะต้านยังไงไหวครับแมกเนตไปก็โดนสะกดจิตอีก มาสเตอร์ไมล์ มาสเตอร์ไมล์โดนยกโดนโดน หลายการจริงๆครับ คุณเทน ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ของผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไปอีกแล้ว เอาไปอีกแล้วโอ้โห ขนเอาตังค์ขนเอาตังค์ เต็มเลยฮะ ลุงเรืองสุดๆ โอ้โห มาตรงนี้โดนหมดอะ ควบคุมไปหมดแล้วฮะตอนนี้ จะบีบก็ตายจะขายก็ตายมือดี สะกดจิตมายิงโอ้โห ยูริเนี่ยเป็นทีมที่ผมไม่ค่อยชอบเล่นนะฮะ พอไม่ชอบเล่นแล้วก็เล่นไม่เป็นเลย นะฮะ ดูโหดเกินไปครับขายเอาตังค์ไอ้นี่ก็ขายเหมือนกันว่างั้น มาสะกดจิตอีกนาน โอ้โหโอ้โห ดูฮะ บีบครับ บีบไปเรื่อยๆครับ ยูริพามโดนสะกดจิต โดนไปอีก อือหือ โอ้โห จะบีบให้ยอมแพ้หรือเปล่าเนี่ยใจคอครับ ยังโหด คุณเทน คุณเทนครับ ที อี เอ็น เทนครับ โอ้ คนเอาคน ไปเอาเงิน ออกมาก็ยิงทิ้ง ไวรัสเรา ลำบากเลยครับ การเงินตอนนี้ แปดพัน ครับ บี วัน ใส่ไปอีกดอกที่สอง เกินจะเยียวยาครับลูกพี่ เอาไงฮะ มาแล้วมาแล้วตอนนี้เป็นการลบกันเพื่อแย่งบ่อแร่แล้วฮะ อือหือ แกไม่บุกนะครับพยายามบีบให้ยอมแพ้เลยนะฮะ ใจคอ โอ้โห ผมต้องพิมพ์ จี จี ไปก่อน สู้ครับ มาฝั่งนี้ก็มีนะครับจานบินอยู่เหนือแมปเลยนะฮะบั้งไฟก็ใส่กันเต็มเลยครับตรงนี้ มาสเตอร์ไมล์วิ่งเข้าไปหายตัวหมดครับ บ้านแหกครับ บ้านแหก โอ้โห จะยื้อยังไงไหว จะยื้อยังไงไหว ถูกไหมทุบครับ อือ แรงสุดท้ายครับถ้าแตกก็คือจบ โอ้โห เรียบร้อยครับผม สู้ไม่ไหวครับคุณดักสนีทนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณเทนชนะไปครับสองเกมครับผม โอเคครับ ยกที่สามครับเหมือนจะไม่จบครับยกที่สามครับ ยกที่สามครับยกนี้นะครับดักสนีทกับเทนเหมือนเดิมครับสีส้มจะเป็นดักสนีทนะครับด้านบนนะครับชมพูจะเป็น คุณเทนนะครับ พอบอกว่าเปลี่ยนแมปดูหน่อยฮะ มากัน ยกนี้จะแก้มือได้หรือเปล่า นะครับ วิ่งไปไหนนั่นโอ้โหตรงนี้มีบ่อน้ำมัน เหมือนกันครับด้านนี้ วิ่งเลยเข้าหรือเปล่า ยูริเจอยูริครับสร้างกำแพงปิดบังบ้านไปแล้ว โอ้โหวิ่งจะไปยึดเอาดื้อๆเลยนะครับฝั่งนี้เนี่ยไปกับพี่เดอะฮักครับ อันนี้ก็เปิด map ครับใช้ เดอะฮักครับวิ่งมาเปิด map ครับโดยวิ่งอ้อมมาด้านข้างครับฉีกมาด้านข้างทางฝั่งนี้ก็วิ่งมาด้วยเช่นกันครับสองปีกครับ วิ่งมาสวนกันตรงนี้ฮะ ชมพูเจอกันแล้วเจอกันแล้วว่ายังไง วิ่งผ่านกันครับสงสัยจะยังไม่ได้ control unit ครับ แต่นี่เจ๋งกว่าครับมาพร้อมกับ เ, เด็กช่างครับ โอ้โหเก๋ากว่าชัดเจนครับดูแล้ว เข้าหรือเปล่าเข้าไม่เข้า สงสัยจะยังไม่ได้ control unit ครับมาดูฝั่งนี้อยู่โอ้โหอันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับวิ่งมายึดฝั่งนี้เช่นกันครับเป็นของฝั่งสีชมพูไป สรุปแล้วคือได้คนละสองครับแยกกันมาเหมือนเดิม สุดๆจังหวะนี้เรียกว่าทันกันเลย ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ก็มา ตรงนี้ก็ได้ ฝั่งนี้จะลึกไปครับเออจะลึกนะฮะจะลึก ไม่ลึกไปนะลึกกำลังดีเลย มาแล้วครับ แมกเนตยกมาทำอะไรเอ่ย ยกมาทิ้งครับ มาสองคันเติมมาแล้วครับ ยกมาแล้วก็ ไม่ตกครับวิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีแล้วเอาจัดการเลยครับ จัดการเลย ชมพูนี่น่าจะเป็นต่อแบบเยอะๆเลยฮะ ลงคนเอามาตรงนี้เลยแล้วกันว่างั้นนะครับ เอาลงคนมาใกล้ๆเลย ชาร์จเข้าไปเลยครับ ยิงสะกดจิต แกมาเหมือนกันสะกดจิตยกมายก ยกมายิง แมกเนต ใส่เลยครับเสาสะกดจิตเนี่ย โดน ยกขึ้นมายิง โดนไวรัสสอย ไวรัสโดนยิงเหมือนกัน โอ้โหงัดกันมันมาก เอามาคุณเทนไม่ธรรมดานะผมดูแล้ว ด้านบนไม่มีอะไรครับตรงนี้ นะครับไม่ได้ใช้บ่อน้ำมันให้เป็นประโยชน์ครับ แต่คุณเทนนี่ ร้ายกาจจริงๆ โอ้โหเอามาใส่กันใกล้ๆเลยว่างั้นสอยเข้าไป เก็บเรียบครับ ขึ้นลงคนครับพร้อมกับ Gatling Prism Cannon เนาะ Gatling Cannon นะครับ barrack ไม่รอด ยิงเข้าไปอีกยัดเข้าไปหนีแล้วครับเพ่นแล้วทางนู้น โอ้โห ใจสู้จริงๆครับคุณดักสนิทนะครับหรือสีส้มนะครับวิ่งไปละ ฝั่งนี้ก็ลุกเต็มที่เลยครับ ลุกเต็มที่เลย ยิงยิง โดน โอ้โห ถ้าเป็นผมจังหวะนี้เนี่ยผมคงจะยอมแพ้ไปเลยฮะแต่ใจแกสู้จริงครับมา ทำไมยอมแพ้เมื่อไหร่มันก็ต้องลุยกันต่อไปครับ โดนครับ รถแร่ โดนฉายรังสีครับยิ่งกว่าเป็นมะเร็งอีก <laughs> ยกขึ้นมา ทิ้ง ทิ้งโอ้โห ลงไฟฟ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า เรียบร้อยครับ แต่ตอนนี้คุณเทนน่าจะยังไม่รู้ครับว่าไปหนีอยู่ไหนนะฮะ วิ่งขึ้นมานี่เลยด้านบนเลย ซุ่มอยู่ด้านบนเลย อ้าวฝั่งนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ย มาแล้วเว้ยเฮ้ย เล่นของหนักอีกแล้ว unit ทั้งหมดเนี่ยสามสิบสอง unit นะครับ คุณเทน คุณดักนิส ยี่สิบเอ็ด unit ครับ ยกนี้เหมือนจะแก้ตัวลำบากอีกแล้วฮะ ไปแล้วไปแล้ว บินมาทักทายดื้อๆครับดูดไฟฟ้าครับ ดูดไฟฟ้าหมดเลย หมดเลย เกสติ้งแคนนอนโดน สอย สอย ลำบากแตกไปหนึ่ง จะแก้ยังไงครับ โดน โดน พยายามจะไปเผา ทำลายทิ้งครับ ดูอีก ไม่ขึ้นอีกพยายามเอาไฟฟ้าขึ้นมาเพิ่มครับ มาสองมาสามเลยจังหวะนี้ สะกดจิตโอ้โหลำบากครับ บอกได้คำเดียวครับว่าลำบาก โอ้โหมาดูวิธีการเล่นของคุณเทนนะฮะ ใจคอเนี่ย โอ้โหคุณดัสนิทยอมครับ เค เค ยู Pro Player นะครับยอมรับแล้วนะฮะ ว่าสู้ไม่ไหวนะครับแกบอกว่าคุณสุดยอด คุณคือ pro player ครับ เล่นได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับต้อง ชื่นชมนะครับหัวจิตหัวใจของคุณ ดักสนีทนะครับ สุดยอดจริงๆ สู้ไม่ถอยนะฮะ สุดยอดจริงๆครับ คุณเทนก็ จัดใหญ่ อืมฮึ จบไปครับ คุณเทนชนะไปนะครับทั้งสามเกมนะครับ สุดยอดครับชื่นชมคุณดักสนีทนะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับหัวใจแห่งการ ต่อสู้นี้สุดยอดครับผม เกมนี้มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ แต่เราก็เล่นเพื่อความสนุกครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ของผมด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะฮะเอาสัก ยี่สิบไลค์ก็พอนะครับขอแค่ยี่สิบไลค์นะครับอย่าเอาเกินนั้นขอแค่ยี่สิบพอฮะ ฝากด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ